อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาอาหรับนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่องของพยัญชนะภาษาอาหรับ หรือที่เรียกว่าฮุรูฟุลฮิยาอียะห์ พยัญชนะภาษาอาหรับทั้งหมด 28 ตัวอักษรนี้ เด็กๆลองฝึกออกเสียงตามคุณครูนะครับ อัลิฟ บะ ตะ ซา จีม ฮะ คอ ดาล ดาล รอ ซาย ซีน ชีน ซอด ดอด ตอ ซอ ไอ กอย ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ลามอลิฟ ฮัมซะห์ ยา จบแล้วนะครับกับการออกเสียงพยัญชนะภาษาอาหรับทั้ง 28 ตัวอักษร
เด็กๆ ลองฝึกทบทวนบ่อยๆ ครับ เพื่อความจำในพยัญชนะภาษาอาหรับ ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์